สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาคุยกันต่อเนาะ <laughs> มาเมาส์กันต่อ <laughs> ก็มาคุยกันต่อเนาะว่า หลังจากที่ได้ไปอยู่ไปใช้ชีวิตอยู่จริง ๆ จังๆ แล้วเนาะหมายถึงว่าเราไปเที่ยวไป holiday นะคะ กับการที่เราไปใช้ชีวิตที่นั่นเนี่ย มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเนาะ <laughs> มันต่างกันโดยสิ้นเชิง คือเวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เราจะรู้สึกตื่นเต้น เราจะมีความรู้สึกเออเราพรุ่งนี้เราจะไปเจออะไร วันนี้เราจะเห็นอะไรอะไรประมาณแบบนี้ เออ ประมาณนั้น มันมีความสุขไปหมดอะไรประมาณนี้ แต่ว่าการไปใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มันก็อีกรูปแบบหนึ่ง <laughs> มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะ มันจะไม่ได้นึกถึงว่า เออ เราจะต้องอะไรอะเราจะได้ไปเที่ยวอะไรยังไง จะได้ทานอะไรอะไรประมาณนี้ เราไม่ได้คิดถึงตรงจุดนั้นละ เราจะคิดใหม่ว่า เออ แล้วเราจะอยู่ยังไง เออ เราจะอยู่ยังไง เราจะใช้ชีวิตแบบไหน เราจะหางานทำได้ยังไง อะไรประมาณแบบนี้ เออ <laughs> มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ มันเป็น คือเขาเรียกอะไรอะ มันเป็นชีวิตจริง <laughs> เป็นชีวิตจริงนะคะ ฉะนั้นมันก็โยงไปสู่วิธีคิดอะค่ะว่า เออ เราจะทำยังไงให้อยู่เอาตัวรอดได้อะไรประมาณแบบนั้น แล้วก็คิดว่าทุกๆ คนเป็นเหมือนกันหมดอะค่ะ ในช่วงที่การย้ายถิ่นในช่วงแรก ๆ เนี่ย ทุกคนต้องเหงานะคะ ต้องเหงาแน่นอน เออ ยิ่งถ้าใครย้ายไปอยู่ในประเทศที่อากาศเย็นนะคะ อากาศหนาวเนี่ย เหมือนเผอิญตัวเองเนี่ย ตอนที่ย้ายไปใหม่ๆเนี่ย มันเป็นช่วงฤดูหนาวพอดีอะค่ะ แล้วมันอากาศมันหนาวมาก เออ มันเป็นอะไรที่แบบว่าแบบมันคิดถึงบ้านมากอะค่ะ คือตัวเองมีลูกอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างมีน้องหมาด้วย <laughs> มีน้องหมาอยู่ที่บ้านด้วย แล้วเราก็แบบว่าคือเนาะผูกพันกับเขาอะก็คิดถึงช่วงเวลาที่เราว่างอะเราก็จะคิดทันทีเลย เออเนาะเราจะทำยังไง ที่จะได้งานทำได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เราจะใช้ชีวิตยังไง เราจะเริ่มต้นตรงจุดไหนดีอะไรยังไงประมาณแบบเนี้ยค่ะ แต่อีกทางหนึ่งก็คิดเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอแป๊บไหมให้ภาษาอังกฤษเราแข็งแรงก่อนอะไรอย่างนี้ไปเรียนหนังสือก่อนไหมอะไรประมาณแบบนี้ ซึ่งคุณเคนเองเนี่ยก็แกก็คอยสังเกตเนาะแกก็สังเกตเรามาตลอด แกก็บอกว่า เอออย่าเพิ่งเร่งรัดเออคือจริงๆแกบอกว่าแกไม่อยากให้เราทำงานแล้ว แกบอกว่าแกไม่ต้องการให้เราทำงานแล้ว เพราะว่าเราทำงานมาเยอะแล้ว แกอยากให้พักผ่อนอยากให้อยู่บ้าน แต่ว่า ในความรู้สึกของเราเรายังไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เราไม่ได้รู้สึกว่าอยากอยู่บ้าน เรายังอยากมีสังคมข้างนอก เรายังอยากไปทำงาน พบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่า เอ้ยวันหนึ่งถ้าเราจะใช้คำว่าแก่สำหรับตัวเองก็คือ เมื่อเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เออ ทำอะไรไม่ได้ ทำงานไม่ได้แล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าเรายังต้องการที่จะทำงานอะเรายังร่างกายเรายัง active อยู่อะเราสมองเรายัง active อยู่อะไรอย่างเงี้ย เรายังอยากทำงานนะ เรายังอยากที่จะ ได้ เรียกง่ายว่าได้พบปะผู้คนได้พูดคุยได้ใช้สมองมากกว่าที่จะอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งตัวเองเนี่ยไม่ <laughs> มันไม่ใช่ลักษณะของคนที่เป็นแม่บ้านเดี๋ยวโอมาต้องแบบดูแลบ้านทำอาหารรอสามีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรา <laughs> มันไม่ใช่เราอะค่ะ ฉะนั้นอะมันก็เลยค้านอยู่ในใจอะเนาะ ก็แค่ช่วงสัปดาห์แรกอะก็คุยกับแกแล้วอะค่ะว่าเออเนี่ยมันรู้สึกไม่ค่อยโอเคอะเนาะมัน คือแบบ คือในชีวิตของเราถึงเราอยู่ไทยเนี่ยถึงยังไงเนี่ยเราไม่ได้ไปทำงาน เราก็ยังมีกิจกรรมอย่างอื่น เออหมายถึงเราก็ยังทำงานอย่างอื่นได้อะไรได้เงี้ยแต่พอเราอยู่ตรงจุดนั้นมันเหมือนแบบทุกอย่างมันมืดมืดบอดสนิทสำหรับเราอะเราจะต้องไปจุดไหนเริ่มยังไงอะไรเงี้ยพยายามอ่านหนังสือพิมพ์อะค่ะเขามีหนังสือพิมพ์อะนะคะหนังสือพิมพ์แบบเป็นหนังสือพิมพ์ของแต่ละ area นะคะหนังสือพิมพ์ปีอะค่ะเช้ามาเขาจะมาโยนโยนโยนอย่างเงี้ยฉะนั้นเราอะหน้าแรกที่เราเปิดอะคือเปิดในหน้างานนะคะ หน้าที่เป็นเกี่ยวกับงาน <laughs> อย่างอื่นเรายังไม่ได้สนใจเราสนใจแต่เรื่องนั้นอะไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำหรืออยู่ตรงไหนหยิบหนังสือพิมพ์มาก็จะต้องเปิดหน้าเนี้ยเป็นหน้าแรกแล้วก็จะเอาไปคุยกับคุณเคน คือแกบอกว่าตอนนี้คืออย่าเพิ่งไปคิดเยอะ อย่าเพิ่งไปกังวล แกบอกอยากให้ไปเรียนหนังสือ คือแกบอกว่าอยากให้ไปเรียนหนังสือแกอยากให้เรามีเพื่อนจะได้แบบไม่คิดเยอะอะไรอย่างนี้ ก็เลยที่แกพาไปนั่นแหละค่ะ พาไปสมัครเรียนนั่นแหละเออแต่ว่าพอเราไปสมัครเรียนแล้วมันก็ยังไม่ได้เรียนเลยเนาะมันก็ต้องรออีกหนึ่งสัปดาห์ถัดมาค่ะ ถึงจะสามารถไปเรียนหนังสือได้ คือเราก็เลยเนาะมันก็เริ่มเหงา <laughs> ฉะนั้นตอนนี้แหละที่เราได้เพื่อนใหม่ เรามีเพื่อน <laughs> เรารู้สึกว่าเออชีวิตเรารู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น <laughs> เออไอ unit ที่เราอยู่เนี่ย มันไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเป็น unit เนาะมันคือหมายถึงว่าพอเราขึ้นไปบน unit แล้วนะคะ มันเหมือนเราอยู่บ้าน <laughs> เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก เออ ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีนกค่ะ มันมีนกแก้วอะค่ะ มีนกแก้วเนาะ แล้วก็มันก็มีนกอะไรนกกระตั้ว เออ นกกระตั้ว ไอ้เจ้า cockatoo อะค่ะ เออ นะคะ เยอะมาก เยอะมากเลยอะเออ แล้วคือพอเราเห็นเขาอะแล้วมีความรู้สึกว่า เออ มันผ่อนคลายอะมันเหมือนกับ คือด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วอะเนาะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ มันเหมือนกับเราได้เพื่อน <laughs> มันเหมือนเราได้เพื่อนเลยอะเออ แล้วก็ไอ้เจ้า cockatoo เนี่ย คือเขาก็แบบโคตรจะฉลาดต้องพูดคำนั้นเลยโคตรจะฉลาดเลยอะเออ คือก็ซื้ออาหารมาให้เขาอะเนาะซื้ออาหารมาแล้วก็วางเอาไว้อะไรเงี้ยถึงเวลาเขาก็มาค่ะ แต่ถ้าวันไหนถ้าเราไม่ให้เราแกล้งไม่ให้อย่างเงี้ยมาเคาะประตู <laughs> มาเคาะประตูเรียก <laughs> มาเลยค่ะ มาเคาะประตูป๊อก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 เรียกเลยอะเออถ้าเราไม่แกล้งไม่อะไรอะไม่ตอบรับหรือว่าไม่ให้อาหารเขาหรืออะไรเงี้ย นั่นแหละเคาะอยู่นั่นแหละก็น็อกประตูน็อกน็อกน็อกเคาะก๊อกอยู่ตรงนี้ตลอดเลย <laughs> อันนี้แหละค่ะ เป็นเพื่อนเพื่อนที่แสนดีจริง ๆ เลยอะมันก็มีความสุขอะค่ะ มันก็มีความสุข เพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ทำให้เราแบบลืมลืมเรื่องที่บ้านไปชั่วคราวอะไรประมาณแบบนั้น เราก็มีความรู้สึกเออก็ดีเนาะ <laughs> ไอ้เจ้านกแก้ว lorikeet เนี่ยนะคะ ประมาณ50กว่าตัวเลยนะ ครั้งหนึ่งที่เขามาค่ะ มาจะให้อาหารเขาเยอะมากอะไรประมาณแบบเนี้ยคือเอาวางวางวางใส่ในถาดไว้ให้เขาอะนะคะก็ถึงเวลาเขาก็มา แล้วก็แกะกินอาหารแล้วก็นั่งมองอะนะน่ารักอะ <laughs> เออเขาน่ารัก อันนี้แหละค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบมันมาเติมความสุขให้เรา มันมาเติมเต็มให้เราในช่วงที่เราแบบกำลังแบบกำลังกำลังเหงาอะค่ะกำลังเหงากำลังคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเนาะอย่างน้อยๆมันก็ทำให้ชีวิตเราก็มีสีสันขึ้นนะอะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้อะค่ะ ก็เนาะเดี๋ยวไงเราก็มาคุยกันต่อนะคะ <laughs> ตอนนี้เราได้เพื่อนใหม่แล้วค่ะ เราได้เพื่อนใหม่แล้วที่มันไม่ใช่เพื่อนที่สามารถพูดคุยกับเราได้ แต่ว่ามันก็สามารถทำให้เรา relax ได้นะคะ เออแล้วก็เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วย <laughs> ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ